เออ
เออ เอา
ถอย
เอายังไง สวัสดีครับวันนี้ คุณจะพาเราไปเที่ยวไหนกันหรอครับ เดี๋ยวเราขอจอดรถก่อนนะครับ
เดิน
อ่ะ เดินเล่นไหนเดินเล่นในคอก โอ้ หมาวิ่งไปก่อนแล้ว เมื่อบัวบาน เจอหน้าแม่
แม่นี่ก็ได้
ย้อนแสงนิดนึงนะคะ หันตูดให้เลย
แม่ไม่เป็นไร
ไปแล้วขอกินน้ำหน่อยครับ
<laughs> กินทั้งวัน
เอาใส่ถังใส่ถังค่ะ
กินทั้งวันเลยนี่
บัวเป็นนิ่งๆเนาะ
ก็ไปใส่โซ่พูด
กลัวแม่ลูก
เวลาจะลงไปอีกเด้
ไปใส่
ไปแล้ว เป็นสายในสายเวลาลงปุ๊บไปเลยเด้
เออ
เออ
ลูกเลย
ลุงสมพรเป็นห่วงค่ะ บัวกำลังคิดอยู่ว่า จะทำวิธีไหนดีนะที่จะไม่ให้โดนดุ
เออ
ขอบสระก็จะปีน
อย่านะ อย่านะ คนขี้นะ แลนรุดมาเด้
วันนี้เราจะไม่เอานะทีละค่ะ วันนี้เราจะแบบ หล่อๆเลิศๆเชิดๆไป ใช่ไหมบัว ใช่ เดินไปไหนนะ เข้าป่าไปแล้ว ผู้จัดการเพียบ นะคะ พี่ฟูกับลูก
เอา
อยากอาบน้ำตรงนี้เหรอหรือยังไง
พี่บัวมาเยี่ยมพี่ฟุก โอ้ โอ้ พี่บัวมาเยี่ยมพี่ฟุก หาพี่ฟุกหน่อย
พี่ฟุกตกมันนะคะ
โอ้
บัวบอก
พี่ฟุกตกมันอยู่
ไม่เข้าไปอ่ะกลัว
บัวเขาว่านิ่งเลยวะ บัวนิ่งไหม
กำลังจะนั่งตั้งจิตให้บัวนิ่งอยู่
นิ่งไหม บัวนิ่งไหม
คุณ คิดว่าไง วันนี้เราจะมา ขี่บัวนิ่งๆก็จะเป็นอย่างที่เห็น
โอ้
หมุน3 รอบ หมุนขวา
แน่แน่
อีก4 รอบ
แน่ แน่
ขโมย เศษหญ้ามาจับ สักนิดก็ยังดี
โอ
ขอ้
ย
แอบดึง แอบเตะ ต้นไม้ระบายแก้เครียด เมื่อเช้าน่าจะเล่นเหนื่อยนะคะเล่นกับพี่ชื่นเหนื่อยละ เดินนิ่งๆก็เป็นเว้ย โอ้ เก่งจังเลยอะพูดยังไม่ทันขาดคำ อาบัวเก่งจังเลย อาบัวเก่งจังเลย จิ้วจิ้ว จิ้วจิ้ว
อ่า
ขอเดินไปหาเอมมี่ สักทีได้ไหมจ๊ะ
เอ็น
จะไปหาเอมมี่จริงๆเหรอจ๊ะ
เอา
หาบัว ยังไม่เข้าไปด้วยนะ ไม่รู้ว่าเอมมี่กลัวควาน หรือว่ากลัวบัวกันแน่นะคะ ดูหูพึ่งเลย อันนี้แหละนาทีระทึก ตาต่อตา ฟันต่อฟัน งวงต่องวง งาต่องา เอายังไง เราจะทำยังไง คุณตาหมึกบอกเอมมี่ถอยแล้วครับ ไม่ขอสู้ โอ้โหนึกว่าจะแน่นี่แน่หันตูดให้เลย นี่แน่ พออย่าห้ามผมจะปวก อะไรครับเนี่ย พ่อห้ามอีกแล้ว เดินวนรอบบ้าน ไปไหนไม่ได้ เจอกับลูกเต๋า จะทำยังไง ลูกเต๋า ครองถิ่นอยู่นะครับตอนนี้ สุนัข ยึดพื้นที่จะกล้าเดินผ่านไหม เว้ยเต๋ากลัวบัวบานไหมกลัวครับผม เต๋าไม่สู้ครับผม ติด เดินมาเจอพี่ชื่นกำลังอาบน้ำอยู่นะคะ บัวจะทำยังไง บัวจะทำยังไง
โอ้
มันกล้องจะมัวมัว อ่ะยังไม่พออีกนะลูกแป๊บนึงค่ะ
เยอะ
เมื่อกี้ภาพเซนเซอร์นะเซนเซอร์
ถอย มาไล่มาไล่
<laughs> อะไร ไม่รู้เรื่องเลยเห็นชื่นไหมเนี่ยชื่นนะเนี่ย
เย็นถอย เนาะมา
บัวหาย หาลงแล้วเหรอ วันนี้พ่อมาในธีมสีชมพูพิงค์น่ารักเชียว เรียบร้อยการเดินอ้อมบ้านของบัว ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
เป็นเรื่อง จิ๊บจิ๊บครับสำหรับการพาบัวเดินไปเดินมาครับ เมื่อเช้าก็ใส่บาตรมาแล้ว จิ๊บจิ๊บครับ
อ่ะ ฝากหน่อยครับผม
ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับผมสวัสดีครับ